สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม ตกแล้วครับน้องฝน ฝนมาแล้วครับหลังจากที่เมื่อวานนี้บุญบั้มบุญบั้มมาไม่ตก วันนี้เวลาเดิมเลยครับ มาเวลาเดิม แต่วันนี้ตกครับตกหนักเลยครับ ครับตกแล้ว นะครับตกแล้วครับ ของแท้เลยวันนี้ นะครับ ของแท้เลยตกแล้วครับ ตกแรงพอสมควรนะครับวันนี้ ได้น้ำได้เนื้อครับวันนี้ ครับสังเกตดูน้ำครับ นะครับ เติมน้ำบ่อปลาบึกนะครับ เติมน้ำบ่อกบ บ่อปลาตะเพียนเติมน้ำคลองไส้ไก่ นี่ครับเมื่อวานนี้หว่านข้าวไว้ นะครับปั่นกบเรียบร้อยวันนี้ฝนมาใส่พอดีเลยครับ ได้จังหวะพอดีเลย ครับ วันนี้ตกได้น้ำได้เนื้อครับพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศนะครับฝนตก สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ